สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของเฮาก็สิมาเป็นสื่อกลางแนวทางของเลขลาวเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่งกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะทางช่องเฮาเป็นสื่อกลางแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะสำหรับลาวของเฮาเมื่อวานนี้ก็เข้าเลขเด่นถ้าลูดเฮากะถืกเต็มๆเนาะค่ะสำหรับเลขจอกะเกือบแล้วค่ะ เกือบเข้าแล้วมื้อนี้ทางอาจารย์เพิ่นกับพยายามเฮ็ดเอาอย่างเต็มที่ละค่ะ เพื่อสิให้เลขเจาะของลาวเฮาเข้าเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องเฮามื้อนี้เฮากะมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าเลขอาจารย์เพิ่นสิได้ตัวใดเด่นเด่นมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ เลขลาวของเฮามื้อนี้ก็มีเด่นสี่เจ็ดศูนย์เด่นสุดๆก็มีสี่กับศูนย์เนาะค่ะสามตัวบนล่างก็เลขแค่สามหางหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องมีแปดสี่ศูนย์ศูนย์หกสองเก้าห้าหนึ่งสองตัวบนล่างก็มีสามคู่สามหางคือกันค่ะมีสี่ศูนย์หกสองศูนย์หกสำหรับตัวกันก็มีสองคู่เนาะค่ะมีเกียรสามหาหนึ่งเล่นไปกลับน้ำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่งกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะผิดถูกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ